สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์บอลกันทุกวันนะครับวันนี้เรามี3คู่ไล่เรียงให้ฟังเหมือนเดิม แต่ก่อนจะไปไปดูผลงานเมื่อวานหน่อยนะครับเมื่อวานใน YouTube นะครับถ้าใครติดตามนะก็คือยินดีด้วยนะครับลาซิโอแล้วก็เข้านะครับมายอก้าเรายกนะแล้วก็ ลองที่ฟอร์เรสก็คือได้เต็มๆเลยนะครับ3คู่ กำไรล้วนส่วนใน VP นะครับบอล VP เมื่อวานเราให้ไปที่สูงนะครับคู่ฟอร์เรสแต่ว่าคุณยิงแค่2ลูกคุณจะเสียครึ่งนะเดี๋ยว VP เอาใหม่ครับ ใครอยากได้บอล VP นะครับแอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอมาได้เลยนะครับหรือลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์นะส่งให้ท่านทุกวันครับ เรามาดูวิเคราะห์บอลวันนี้กันดีกว่าอยู่ในศึกแชมเปี้ยนลีกหมดเลยนะครับทั้ง3คู่นะคู่แรกเราไปเริ่มที่ เวลา 5:45 นะครับโคเปนเฮเกนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้แมนซิตี้ต่อที่2ลูกครึ่งนะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับแมนซิตี้นะชั่วโมงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าฮาแลนด์เนี่ย ร้อนแรงเหลือเกินยิงถล่มทลายนะครับเจ้าตัวจะทำสถิติต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะเกรดบอลโคเปนเฮเกนห่างชั้นกับแมนซิตี้อยู่นะครับแต่ทว่านะโคเปนเฮเกนนะครับไม่แพ้ใครในบ้านมา5เกมแล้วนะเรทราคาเนี่ยเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับตอนนี้คิดว่าวันนี้แมนซิตี้ไม่น่าจะกดถึง3ลูกนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกเราให้ลองไปที่โคเปนเฮเกนนะครับคู่ที่2โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบีย่าคู่นี้เตะเวลา 2:00 นะครับราคาตอนนี้ดอร์ทมุนด์มาต่อ1ลูกนะความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับนัดที่แล้วเนี่ยที่บ้านของเซบีย่านะครับดอร์ทมุนด์บุกไปชนะมา 4-1 นะครับทำให้พวกเขารั้งอันดับ2ตอนนี้นะปล่อยให้เซบีย่าอยู่อันดับ3วันนี้กลับมาเล่นในบ้านของดอร์ทมุนด์กันบ้างต้องมาลุ้นกันละว่าจะจบแบบไหนราคาเปิดมาเนี่ยดอร์ทมุนด์ต่อ1ลูกนะครับยังไงก็ต้องไปต่อครับวันนี้ เพราะว่าด้วยแท็กติกแล้วเซบีย่ายังไงก็ต้องเปิดเกมบุกแรกนะครับน่าจะเข้าทางดอร์ทมุนด์พอดีที่สวนได้แน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ไปที่ดอร์ทมุนด์ครับคู่ที่2ตอบที่ดอร์ทมุนด์นะ คู่สุดท้ายครับเอซีมิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ 2:00เหมือนกันราคาบอลตอนนี้เชลซีมาต่อปอนด์นะครับ น่าจะเป็นของเกมนี้ครั้งแรกนะครับที่เจอกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะเชลซีชนะไปได้ 3-0 เลยนะวันนี้กลับมาเล่นที่มิลานนะครับน่าจะเป็นเกมที่ดูสูสีขึ้นมิลานในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะสร้างโอกาสได้ดีมากขึ้นนะครับนักเตะน่าจะกระตือรือร้นไม่กล้ากลัวเหมือนนัดแรกนะและอีกอย่างมิลานนะครับ ผลงานในบ้านไม่ธรรมดานะวันนี้ต้องไปที่มิลานครับคู่ที่3เดี๋ยวมาไล่เรียงให้ฟังอีกครั้งนะครับแบบไวๆนะคู่แรกนะครับเราให้ลองโคเปนเฮเกนคู่ที่2เราให้ไปที่ดอร์ทมุนด์นะครับคู่สุดท้ายเราให้ไปที่มิลานนะครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีอีกหนึ่งคืนนะครับส่วนใครอยากได้บอล VP นะแอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอหรือลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกๆวัน สำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ